สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เมียฝรั่ง จะมาแชร์ มาเล่าเรื่อง ไม่ได้บ่งบอกชี้ชัดว่าเป็นใครอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่จะมาบอกว่า มีใครอยากรู้บ้างว่าเรื่องอะไรคะ มีใครอยากรู้ไหม ว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วเรื่องบนเตียงล่ะ เป็นแบบไหน เรื่องเซ็กส์เป็นแบบไหนบ้าง มีใครอยากรู้ไหม จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จะมาเล่า นมนานการผ่านมาแล้วนะคะ คือนานมาแล้วนะ ป้าศรีก็ ได้ยิน เขาจะพูดกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครหรือผู้ใหญ่ตอนสมัยที่เราเป็นเด็ก ผู้ใหญ่เขาก็จะพูดกัน อันนี้เล่าเรื่องก่อนนะคะ ผู้ใหญ่เขาก็จะพูดกัน อุ้ยฝรั่ง เซ็กส์จัดนะ ฝรั่งเซ็กจัด อุ้ย เนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวดำก็จะต้องได้ผัวฝรั่งอะไรประมาณนั้นโอ้ย อย่างนี้ต้องเซ็กจัดอะไรแบบอย่างนี้ เรื่องบนเตียงนะคะ เป็นเรื่องบนเตียงของ ผัวฝรั่งเป็นแบบไหนนะคะ ตามจริงเลย ไม่ว่าเราจะแต่งงานกันในปีแรกหรือปีไหนหรือวันแรกที่เราไปเดทกันนะคะ ที่เราไปเดทกันวันแรก จะมาบอกว่ามีไหม แต่จริงๆ เซ็กส์มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เราจะต้องมีเพศสัมพันธ์กัน ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ การที่เราจะมีความสุขด้วยกัน การจูบ การกอด มันก็เป็นความสุขแล้ว อะไรประมาณนั้นนะคะ เราเคยได้ยินมา อู้ฝรั่งเซ็กจัดอะไรแบบนี้ ก็ เขาเรียกอะไรนะ มีประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ 18 จะ 19 ปีค่ะ ที่มีผัวฝรั่งมา เซ็กจัด ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใครทราบบ้าง ยกมือขึ้น <laughs> ใครทราบบ้างคะ อันนี้ไม่ได้เล่าเรื่องลามกนะคะ ไม่ได้เล่าเรื่องลามกนะ มันเป็นเขาเรียก สามีภรรยา แฟน หรือคู่นอน หรือเพื่อนกัน ที่ ต่างประเทศเนี่ยเพื่อนกันก็สามารถที่จะ ไปมีความสุขกันได้ หรือแฟนกันก็ สามารถที่จะไปมีความสุขกันได้ไม่ใช่เฉพาะผัวเมียนะคะ ไม่ได้เฉพาะว่าเราต้องแต่งงานกันอยู่กินร่วมหอกันไม่ใช่ คือพอใจก็ไป ง่ายๆสบายๆต่างคนก็มีความสุขต่างคนก็แฮปปี้ นะคะคือแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วจะบอกค่ะป้าศรีจะมาขอพูดเลยแล้วก็ได้ยินได้ฟังจากหลายๆคนเลยทีเดียว ถามว่าฝรั่งเซ็กจัดไหมไม่นะคะ ฝรั่งไม่ได้เซ็กจัดค่ะ แล้ว ก็จะไม่มีการข่มขืน เมียด้วย นะคะไม่มีค่ะไม่มีนะคะ ไม่มีการข่มขืนเมีย ถ้าบอกว่า วันนี้ได้ก็คือได้แต่ถ้าไม่ให้ ก็ไม่เป็นไรเขาก็ยอมรับได้เขาเรียก ยอมรับซึ่งกันและกันเพราะว่าทุกคนก็คือมีความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเราก็ต้องมีความส่วนตัวของเรานะเขาจะไม่ก้าวก่ายกันนะคะพี่น้องค่ะเขาจะไม่ก้าวก่ายกันนะคะ ไม่ก้าวก่ายจ้า แล้วก็ถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหมแบบนี้เป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้าบอกว่าไม่ถ้าเราบอกว่าไม่ก็คือไม่ ไม่ได้โกรธนะไม่ได้โกรธกัน วันนี้ได้ไหมไม่ได้ วันอื่นได้ไหมแถมยังนัดกันอีกนะคะแถมยังนัดมี plan นะคะ มีแผนงาน <laughs> มีแผนงานที่จะมีความสุขกันก็มีนะคะก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ค่ะถามว่า โอ๊ยเอามาพูดทำไมมันเป็นเรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันแล้วก็ตกลงกันนะคะ คุณก็จะต้องยอมรับได้ฝอก็ต้อง เขารับได้อยู่แล้ว เขามีอยู่สองอย่างใช่ไหมมีอยู่สองอย่างคำพูด คำว่าใช่ กับไม่ใช่ yes no นะคะ ถ้า เราบอกว่า ได้ แล้ว อยู่ๆคุณบอกว่าไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้นะคะเพราะคุณตกลงกันไว้แล้วคือข้อตกลงที่เราพูดกันเนี่ย เขาเรียก มันเป็นสัญญาน่ะนะ มันเป็นสัญญาอุ้ยไม่ใช่สัญญาเหมือนที่เมืองไทยที่เราทำกันไม่ใช่ค่ะคือเขาถามแล้วนะคะว่าได้ไหมถ้าเราตอบว่าได้ก็คือได้ ก็เหมือนว่าไปไหมถ้าเราบอกไป เราก็ไปตอบตกลงว่าไป แต่อยู่ๆเราไม่ไป มันก็ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่ได้นะคะ พูดให้พูดจริงค่ะ พูดอะไรพูดจริงค่ะ พูดจริง เหมือนอยู่ในบ้านเหมือนกันค่ะ เหมือนเรื่องนี้เหมือนกันเตียงเหมือนกันค่ะ ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เขาก็ไม่ได้โกรธ เขาก็ไม่ได้โมโหนะคะ สรุปแล้ว ฝรั่ง ไม่ได้เซ็กจัดเลยค่ะอะไรนะฝรั่งมีความโรแมนติก ใช่ มีความโรแมนติกมากค่ะ โรแมนติกมากก็คือ ไม่ว่าวันอะไร ทุกวันเขาจะบอกรักกัน ทุกวันนะคะ จะบอกรักกัน จะออกไปข้างนอก จะออกไปทำงาน ก็บอกรักกัน ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็บอกรักกันนะคะ เท่าที่เขามีเวลาเขาก็บอกรักกันอยู่นั้นแหละ วันทั้งวันก็บอกรักกันอยู่แบบนั้นแหละนะคะ มันก็จะแตกต่าง มันคนละวัฒนธรรม คือวัฒนธรรมต่างชาตินี่ก็คือพูดอะไรตรงๆนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับคนที่ชอบระบบระเบียบนะคะ มันคือง่ายแบบนี้แหละนะคะ นี่เราก็พูดไปแล้วนะคะ เรื่องบนเตียง เรื่องเซ็กส์ มีใครอยากรู้อะไรอีกบ้างไหม ตอนนี้ไม่พูดแล้วค่ะ คลิปนี้ขอจบแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เอาไว้คลิปหน้าค่ะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วจะมาเล่ามาแชร์อะไรให้ฟังนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองด้วย แล้วก็เก็บมาจากหลายๆคน เพราะเราก็ถามหลายๆคนนะคะอยู่ที่เมืองนอกนะเมียฝรั่งเขาทำอะไรเขาสบายไหม อย่างนั้นดีกว่า เอาไหม เอาไหมคะ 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 เอาไหม เมียฝรั่งสบายจังเลย ใช้จ่ายเงินสบายสบาย เอาอย่างนั้นไหมคะ เอาอย่างนั้นไหม แต่ถ้าเอาอย่างนั้นจัดค่ะ ป้าศรีจัดให้ว่าสบายจริงไหมนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ไปตกลงกับเขาเรียกอะไรนะ ผัวฝรั่งว่าเราจะมีความสุขกัน เราจะมีเซ็กส์กันตอนไหนนะคะ โอเค ไปเลย ไปตกลงกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าศรีหน่อยเด้อจ้า ฟังเรื่องเล่าต่อไปเลยค่ะ